แต่ละวันมีใครใช้ชีวิตคุ้มค่าเหมือนผมไหม ตอนนี้ผมนับถือตัวเองมากๆว่าทำได้ยังไง เป็นอะไรที่มันยากมากๆนะครับผมทำหลายอย่างในแต่ละวันได้เมื่อวานก็มีออเดอร์มะม่วงหนึ่งบ้าน ตื่นเช้าผมเก็บมะม่วงแล้วก็แพ็คใส่กล่องทันที มะม่วงแพ็คใส่กล่องสักพักหนึ่งเช้าที่บ้านผมจะบรรยากาศดีอาผมก็เดินมาคุยด้วยตามปกติของเขาสายๆหน่อยย่าผมก็แต่งตัวไปตลาดอาผมนี่แหละไปส่งกลับย่าผมตื่นเช้ามาก็ชีวิตประจำวันครับผมไปตลาด 14 85 แล้วย่าผมยังหาเงินอยู่เลย ปู่ผมก็ไปดูวัวอีกที่หนึ่งครับบางครั้งย่ากับปู่ก็ไปด้วยกันนี่แหละครับปู่ผมบางทีก็ส่งย่าไปบ้านอาอีกหลังหนึ่งอาผมก็ไปตลาดเหมือนกับย่าผมนี่แหละครับย่าผมตอนไปก็ไปกับอาผมตอนกลับผมก็ไปรับย่าครับลูกหลานให้หยุดแต่แกก็ไม่หยุดยังดื้อรั้นยังไปตลาดหาเงินเหมือนเดิมใครเก่งเหมือนย่าผมไหมครับผม 84 85 แล้วครับแพ็กมะม่วงเสร็จก็บิดรถมาบ้านแม่ทันที ที่เอาหญ้าเอาฟางให้กับน้องวัวเช้าก็เคลียร์หลายอย่างเสร็จเรียบร้อย มาต่อด้วยเอาพะโล้แพ็คใส่ถุงครับเมื่อวานผมได้ทำพะโล้ไว้ตื่นเช้ามาผมก็เอาพะโล้ทั้งหมดที่ผมทำเมื่อวานเอามาแพ็คใส่ถุงตามออเดอร์ครับผมพะโล้ผมจัดส่งให้วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ผมแพ็คใส่ถุงแล้วก็แช่ฟิตไว้ครับถ้าสินค้าเราไม่แช่ฟิตหรือไม่แช่แข็งขนส่งเขาจะไม่รับสินค้าของเรานะครับการทำอาหารส่งต่างจังหวัดมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องมีประสบการณ์พอสมควรครับผมถ้าอย่างนั้นเจ๊งได้นะครับผมทำส่งต่างจังหวัดก็อย่าคิดว่ามันง่ายนะครับทุกอย่างที่ผมทำลงไปมันเหมือนง่ายนะครับแต่ลองทำจริง ๆ แล้วมันไม่ได้ง่ายเหมือนที่เห็นนะครับมีอะไรหลาย ๆ อย่างอยู่หลังบ้านเยอะแยะไปหมดครับผมมีความรู้และมีประสบการณ์พอสมควรครับผมเหมือนผมทำทุกอย่างมันเหมือนง่ายใช่ไหมครับดูแล้วแต่เวลาเรามาทำจริงครับผมมันไม่ใช่เรื่องง่ายครับทำพะโล้คิดว่ามันยากแล้วใช่ไหมครับผมมันยากกว่าทำพะโล้ก็คือการจัดส่งครับต้องแพ็คเราต้องทำยังไงที่ไม่ให้สินค้าของเราเสียหายในระหว่างการจัดส่งแพ็คพะโล้เอาพะโล้แช่ฟิตเสร็จเรียบร้อยไปก็จะทำแคบหมูครับผมก็จุดไฟเตาถ่านเหมือนเดิมครับผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทำอาหารในเตาถ่านมากๆหมูแม่ช่วยนะครับแม่ช่วยหั่นแคบหมูทำเอาไว้กินเองครับผมไม่ได้ขายนะครับใครอยากกินแคบหมูสูตรของแม่ผมก็สามารถทำให้ได้นะครับปกติแคบหมูแม่ผมทำเองครับผมแต่ตอนนี้ผมมาช่วยแม่ครับผมก็เอาหนังมาต้มก่อนแล้วก็หั่นชิ้นใหญ่เป็นแบบนี้ ก็วางให้สะเด็ดน้ำแล้วเอามาทอดแบบนี้ครับหมูที่ผมทำต้องทอด2รอบนะครับถึงจะทานได้สังเกตบรรยากาศและสิ่งแวดล้อมบริเวณครัวผมไหมครับอากาศแบบนี้ฟินกับทำกับข้าวเลยครับแคบหมูที่ผมทำก็ทอดประมาณนี้ก็ยกขึ้นครับรอทอดอีกรอบหนึ่งตอนรอแคบหมูผมก็ไปรับย่าที่ตลาดส่งย่าถึงบ้านปุ๊บผมก็รีบปิดรถมาบ้านแม่ทันทีเมื่อผมถึงบ้านแม่แม่ก็ทอดแคบหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้แคบหมูสูตรของแม่นะครับส้มตำกินกับน้ำพริกกินกับอะไรก็อร่อยครับผมก็ต้องจูงน้องวัวกินน้ำทุกตัวครับนี่ช่วงฤดูทำนาก็ปล่อยวัวไม่ได้ครับมัดวัวให้กินฟางให้กินข้าวโพดให้กินอาหารอยู่ข้างบ้านแม่นี่แหละครับผมก็เอาน้องวัวกินน้ำครบทุกตัวแล้วต่อไปก็มาล้างรถต่อครับเก๋ผมได้ตักน้ำฝนมาล้างรถนะครับผมจะไม่ค่อยใช้น้ำประปาล้างรถครับมีน้ำบ่อหรือว่าน้ำฝนมาล้างรถมันจะดีกับสีรถมากๆบางคนเวลาล้างรถจะใช้น้ำเยอะใช่ไหมครับที่ผมล้างรถผมจะล้างรถแค่สีกระแป๋งเขียวๆนี่ครับแบบง่ายๆไม่ต้องใช้แว็กไม่ต้องใช้อะไรเลยล้างเสร็จผมก็เอาผ้าเช็ดทันทีรถผมก็จะเงาเหมือนใช้แว็กใช้อะไรเลยครับผมต้องรอดูท้ายๆคลิปว่าจะเงาขนาดไหนครับก็เอาซันไลต์ล้างจานเนี่ยนะครับเป็นน้ำยาล้างรถเอาน้ำฝนราดเสร็จเรียบร้อยผมก็เอาผ้าเขาออกแบบมาล้างรถโดยเฉพาะครับที่ผมซื้อมาตัวนี้มันกินน้ำได้ดีมากๆครับล้างปุ๊บก็เอาผ้าตัวนี้เช็ดทันที มันก็จะเงาเหมือนแบบนี้เลยครับผมเย้ำผมไม่ได้ใช้น้ำยาอะไรเลยนะครับล้างเสร็จผมก็เอาผ้าที่เขาออกแบบมาอย่างดีผ้าตัวนี้เขาออกแบบมาล้างรถโดยเฉพาะครับแล้วตอนนี้ของปลอมเยอะมากๆครับผมจะได้ผ้าตัวนี้ผมเจอของปลอมไป3รอบครับผมสั่งรอบที่4ถึงจะได้ของจริงครับทำให้ระยะเวลาล้างรถของเราสั้นลงครับมีผ้าตัวนี้เอาไว้เช็ดรถเราเปื้อนตรงไหนก็เอาน้ำล้างทันทีล้างเสร็จก็เอาผ้าตัวนี้เช็ดเราก็ดูใหม่ดูเงาตลอดเวลามีผ้าล้างรถตัวนี้2ผืนสั่งมา2ผืนนะครับการล้างรถของเราก็จะง่ายมากๆครับผมสังเกตดูน้ำล้างรถผมได้แทบจะไม่มีครับผมใช้น้ำล้างรถน้อยมากๆแต่ผลลัพธ์มันได้เกิน
ดี รถ
100% ครับเอาอย่างที่เห็นไม่จกตาครับผมถ้ามีผ้าผืนนี้ล้างรถของเราก็จะง่ายทันทีมอเตอร์ไซค์ก็ใช้ได้นะครับคนที่รักรถที่ไม่อยากให้รถเราเปื้อนที่ผมใช้ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆครับดูชัดๆกระจกรถและบริเวณรอบรถไม่มีคราบน้ำครับผ้าที่ผมใช้ตัวนี้เขาออกแบบมาเช็ดรถโดยเฉพาะผ้าตัวนี้มันดูดน้ำได้ดีมากๆครับผมออกมาใหม่ๆผมเสียหลายบาทกับการล้างรถครับล้างครั้งหนึ่งครั้งละ200 บาทลองผิดลองถูกจนรู้วิธีล้างรถแบบง่ายที่สุดและก็ประหยัดน้ำมากๆครับผมแป๊บเดียวใช้เวลาน้อยมากๆครับผมล้างรถเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปผมก็เคลียร์ข้างในรถครับในรถผมก็ไม่ค่อยเปื้อนเท่าไหร่ครับผมก็เช็ดถูเล็กๆน้อยๆครับเกตดูน้ำล้างรถผมนะครับผมใช้น้ำน้อยมากๆครับเพราะผมมีผ้าล้างรถตัวนี้ครับล้างรถมันก็จะง่ายทันทีครับผมถ้ามีผ้าล้างรถตัวนี้ก็ได้ล้างรถเคลียร์รถเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาน้องวัวที่ผมมัดอยู่ข้างบ้านแม่เอาเขามาปล่อยให้กินหญ้าสักครึ่งชั่วโมงเอาไปมัดที่ของเขาผมก็มาตลาดไนท์ที่เมืองซื้ออุปกรณ์ทำน้ำจิ้มพะโล้วันพรุ่งนี้
เป็นการใช้ชีวิตโคตรสนุก